คืองามไวแท้ เออ จังว่าล่ะ งามไวให้ เดี๋ยวเอเล่ เอเล่ขึ้น
ออกมาเก็บผักบุ้งพี่น้อง ออกมาเก็บผักบุ้ง แม่ว่าอยู่ทางพี้มีแต่ยอดงามๆ ว่าซั่น แม่กำลังเก็บผักบุ้งอยู่ มีแต่ยอดผักบุ้ง ยายหวาน ยายหวาน แม่ลักไม้ไผ่เจ้า <laughs> ยายหวาน แม่ลักไม้ไผ่เจ้า เพิ่นว่าสิเอาไปเฮ็ดคันเบ็ด ได้แล้วอันนึงแล้ว
ไปเฮ็ดคันเบ็ดสิ
เออ มาเบิ่งเด้อ
มันดอกอ่อนอยู่
เออ มาเบิ่งเด้อ ไม้ไผ่เจ้าหายไปลำหนึ่งบ่
ไม้มันดอกอ่อน
นั่น ไปแล้วบาดนี้ ได้คันเบ็ดไปแล้ว เออ
อันไม้อันนั้นบ่มี
เออ คนอีหยังขี้ลัก ลักแล้วก็ไปแล้วพุ่น สวนฟักทอง สวนมักอึ พี่น้อง สวนมักอึเพิ่น งามอีหลี เพิ่นปลูกขาย นายายหวาน มีแต่ต้นงามๆ สวย สวยงามพี่น้อง
แมงอัน
เออ
อหย่างนั้นมาตอมแมงภู
แมงภู เสียงแมงภู
มันมาหากินนั่นนั่น มันเอาอันตัวผู้มานั่น ตัวแม่มาผสม
พี่น้องว่าต้นอีหยังนี่ เอา ให้ทายว่าคือต้นหยัง นี่ ต้นหยังแม่ มันคือต้นหยังเกาะ นี่ ต้นหยังนี่
ลืมชื่อ
เอา ลืมชื่อแล้วยายอันนี้
ต้น
โอ้ย
บักคาลีน
ต้นบักคาลีนพี่น้อง ทายมาต้นหยังเอา
คนอีสานเอิ้นต้นบักคาลีน
พุ้นนะ แมงอันนั้น ต้นบักคาลีน เป็นดอกเต็มต้นอยู่ ป๊าด พุ้นน่ะแม่ แมง ป๊าด อีหยังเป็นแมงหยังคือหลาย
กินน้ำหวาน
เออ คล้ายๆ ผึ้งเนาะ พุ้นน่ะ ตัวดำๆ คล้ายๆ ผึ้งมันมากินน้ำหวาน ข่อยว่าผึ้งหั่นล่ะแม่ <coughs> พระเจ้า ข่อยว่าผึ้งหั่นล่ะนี่ พุ้นน่ะ เต็มเลย อยู่ต้นอันนี้นะ อ๋อ พุ้นน่ะ ต้นบักคาลีนพี่น้อง นี่ต้นบักคาลีน คนดูคนมัน คนมัน คนดูคนมันตัดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ บักม่วงกำลังใหญ่ เป็นหมาก กำลังใหญ่